สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนทำ ผักกวางตุ้งฝรั่งดองกันนะคะ วิธีทำผักกวางตุ้งฝรั่งดองอะทำง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ พอดีวันนี้เอเพิ่งไปงานวัดมาด้วย ไปเที่ยวมาสนุก ก่อนไปเที่ยวก็แวะเก็บนิดนึงนะคะ มาค่ะเนี่ยก็เก็บมาได้เยอะพอสมควรนะคะ เก็บมาได้เยอะพอสมควร แล้วก็ เอาเขาสลบสลบอย่างเงี้ย จะเปิดไฟตรงไหนดีมัน จะเห็นเนาะ เนาะเอมี่รู้จะ เอมี่รู้จะเอาฝั่งไหนดีให้เพื่อนๆได้เห็นกัน นะคะ เดี๋ยวเรา เอไม่ได้ล้างนะเนี่ยก็คือใส่เกลือไปเลยค่ะน้องๆที่เขายังไม่รู้วิธีทำก็คือเนี่ยค่ะใส่เกลืออย่างเงี้ยยำสักสองรอบนะคะยำให้ น้ำเขาออกนะคะยำสักสองรอบ เนี่ยยำอย่างนี้ไปเลยนะคะ เนี่ย ยำไปเลยถ้ามันเยอะเราแบ่งครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ เอมีความรู้สึกว่ามันเยอะเกินนะเอขอแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่า น้ำนิดนึง เพราะว่าเนี่ยดอกเขาเยอะแล้วค่ะย้ำย้ำแต่ตรงนี้พอตรงนี้ไม่ต้องหรอกนะคะ ใส่เขาเลยค่ะใส่ ใส่เกลือนะคะ คือใส่เกลือ ให้เขาสลบสลบ เนี่ยเราก็ทำอย่างเงี้ย พอ เราจะยำแต่ หัวมันนะส่วนดอกมันเราไม่ค่อยยำเพราะกลัวมัน กลัวมันจะเละ นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเด็ดมาแบบ ใบเขียวๆอะไรอย่างนั้นนะยำไปเลย ยำทั้ง ยำทั้งหมดเลยนะคะ คือขยำมันนะคะ เอากินกับขนมจีนอร่อยเอดองหลายรอบแล้วแต่เอไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน วันนั้นที่เอมาทำเอก็ดองนะคะ ถ้าเพื่อนๆว่ามันขยำยากนะ เอแนะนำว่าให้เรียงเรียงอย่างเงี้ย เราก็แช่เกลือไว้ ประมาณสักสิบห้านาทีอะไรเงี้ย มันจะนิ่ม พอมันนิ่มปุ๊บเราก็จะขยำมันเขาง่ายไง นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยขยำเงี้ย ขยำสักสองรอบนะคะ ล้างน้ำ แล้วขยำสักสองรอบนะคะ เอจะขยำแค่ตรง เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงดอกดอกมันเอจะไม่ค่อยขยำนะ ขยำแค่ตรงเนี้ย นะคะ เอาไปกินกับขนมจีนโคตรจะอร่อยเลย นะ พอเขาขยำเสร็จเราก็จะล้างน้ำแล้วเราก็จะขยำเกลืออีกรอบหนึ่ง นะคะ ขยำเอาความขมเขาออกนิดนึงนะคะ เนี่ย เอาความขมเขาออก เขากำลังน่ากินเลยเนี่ย ผัดน้ำมันหอยโคตรจะอร่อยนะ เนี่ย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ทักทายกันในงาน นะคะ ที่ทักทายกันในงานวัดนะคะขอบคุณมากเลย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ขอถ่ายรูปกันทักทายกันในงานวัด งานวันสงกรานต์ นะคะพอเรายำเสร็จก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยล้างให้สะอาดนะคะ ล้างเข้าให้สะอาดก่อน เนี่ยล้างประมาณนี้ ล้างมา แล้วก็เอามา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวล้างก็มาล้างประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่อันนี้ไว้ เดี๋ยวเอขอไปล้าง แล้วยำเดี๋ยวเอจะเอามาดูทำวิธีอื่นให้เพื่อนๆได้ดู มาค่ะ เอยำเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาเนี่ยค่ะ ข้าว เดี๋ยวเราจะมาซาว ข้าว จะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวกล้องหรือข้าวธรรมดาก็ได้นะคะ เอจะเอาน้ำออกน้ำหนึ่ง นะเอจะเอาออกน้ำหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็ซาวเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เพื่อนๆก็วางอย่างนี้นะคะ วางเสร็จ เราก็มาใส่ นี่ค่ะ ผักที่เรายำไปแล้วค่ะ ใส่ลงไป นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เอก็จะใส่ลงไป นะคะ ใส่ลงไปเลย พอดีแล้วว่าเราจะ ใส่กะละมังนี่แหละดอง แต่ดูแล้วมันอุ้ย มันเยอะมากเลย มันเยอะ ดูสิ มันตก เศษมันตก หอม โคตรจะหอมเลย ทำ เมื่อวันก่อนน่ะ เมื่อสามวันก่อนนี้ทำถั่วงอกกับหอม ต้นหอม แล้วก็ใส่ไอ้นี่ผักกวางตุ้งไปด้วยเลย แต่ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน วันนี้ก็ได้มีโอกาสว่ามาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เพื่อนๆน้องๆบางคนบอกว่าพี่เอกกินข้าวกับอะไร <laughs> ก็คุยกันทาง inbox น้องๆเขาก็อยากจะดูวิธีทำนะ วันนี้เอกก็ทำให้ ได้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ ทำเสร็จใช่ไหม เราก็จะมาโรยเกลือนิดนึง อย่าไปโรยเยอะนะคะ เดี๋ยวเขาไม่ไม่เป็นให้ ถ้าเขาเค็มเนี่ยเขาจะไม่เปรี้ยวให้นะ เนี่ยโรยพอประมาณ กะเอานะคะเพื่อนๆ เอก็จะกะเอาอ่ะ เอไม่ ได้ฟิกอะไรมากขนาดนั้นหรอก แค่ไม่ให้โรยเยอะ แล้วก็ ใส่ชูรสลงไปนิดนึง แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะใส่มากใส่น้อย ชูรสเนี่ย ใส่ไปเลย นะคะ ใส่เสร็จแล้วมาเทน้ำซาวข้าวลงไปเลยค่ะ นี่คือวิธีแบบว่าที่ทำแบบดั้งเดิมนะ ที่ทำแบบเก่าแก่ของที่บ้านนะ แมวสอนมาอย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้ นี่ ก็จะใส่ประมาณนี้พอน้ำ นะคะ ใส่ประมาณนี้แล้วก็เราก็เนี่ยค่ะทำเงี้ย แล้วก็ใส่ข้าวนะคะข้าวเจ้าข้าวกล้อง ข้าวเหนียวได้ทั้งนั้นอะนะคะ เนี่ยใส่ลงไป เอจะใส่ข้าวที่เอทำข้าวต้มนะ มันจะได้ไอ้นี่ไวมันจะได้เป็นไวนะคะ เนี่ย เอจะใส่ข้าวที่เอแบบต้มไว้ทำข้าวต้มแล้วไง นะคะมันจะเปรี้ยวไวมากนะ วันสองวันได้กินแหละ นะคะ แค่นี้เราก็ปิดฝาไว้สองสามวันนะคะ สองสามวันเราก็ได้กินแล้วค่ะ ก็วันหนึ่งก็วันรุ่งขึ้นน่ะเราก็จะมากลับด้านนะคะนี่แหละคือวิธีทำ เดี๋ยวเรา ค่อย ไปดูตอนที่เอกินเนาะเอจะกินกับขนมจีนเพื่อนๆไม่คงเพื่อนๆไม่รู้หรอกว่าการกินผักดองกับขนมจีนเนี่ยมันอร่อยแบบสุดยอดแล้วนะแต่ว่าผักต้องเราอะต้องดองเองนะคะพวกผักพวกอะไรเนี่ยเราต้องดองเองแล้ววิธีการดองก็แบบนี้แหละ แต่ไม่ใช่ผักกาดดองที่เราซื้อตามร้านค้านั่นมานะหุ้ยนั่นมันเปรี้ยวเข็ดฟันมันไม่อร่อยเพื่อนๆต้องลองดองอย่างเงี้ยแล้วกินเอง นะคะ โอ้ยแล้วยิ่งดองผักแบบนี้กินนะโหยิ่งแบบสุดยอด นะคะเสร็จแล้วเอก็ เอาฝามาปิดไว้ นะคะเดี๋ยวเรามากินตอนทำขนมจีนกัน นะคะ เรามาเปิด สองวันกินได้แล้วค่ะ เราลิ่งเรายิ่งเราใส่ เอาเอาข้าวเปื่อยๆแบบเนี้ยมันจะเป็นไวข้าวเปื่อยๆเนี่ยคือเอต้มไว้กินข้าวต้มไงกินข้าวต้มทุกวันเลย <laughs> นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิป คลิปกิน ขนมจีนน้ำยาผักดอง นี่ไปงานวัดมาสามอันสิบยูโรนะคะ <laughs> ไปงานวัดมาก็ไปซื้อมา เอาไฟก็มีเอาไฟ ก็สิบสามยูโรได้กี่กรัมก็ไม่รู้ไม่ได้ดูหรอกไม่ได้สนใจ นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปกินนะคะคลิปนี้ เอาแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย คลิปผักดองง่ายๆนะ